สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับใครที่รอคลิปแปลคำบรรยายของผู้บรรยายฝรั่งเศสเนี่ยคลิปนี้แอดมาตามคำเรียกร้องแล้วค่ะ คลิปนี้เดี๋ยวเรามาฟังกันนะคะว่าทางผู้บรรยายฝรั่งเศสนั้น พูดถึงน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ของเราว่ายังไงบ้างค่ะ ในแมตช์ล่าสุดเนี่ยที่ทีมนองซี่ของน้องบีมนั้นเปิดบ้านเอาชนะทางด้านชามาเลียไป 3-0 เซตด้วยสกอร์ 25-23 25-18 และ 25-20 ค่ะ ในส่วนของน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ของเราเนี่ยค่ะแมตช์นี้น้องบีมก็ได้รับโอกาสลงเล่นเป็นตัวหลักเหมือนเดิมค่ะ และแมตช์นี้นะคะน้องก็ช่วยทีมทำคะแนนไป 12 คะแนนนะคะซึ่งเป็นคะแนนจากการโจมตีเนี่ย 10 คะแนนเนี่ยการโจมตีมีโอกาส 23 ครั้งเนี่ยทำไป 10 คะแนนคิดเป็น 43% ค่ะ ก็ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงเลยเนี่ยสำหรับลีกยุโรป และก็เป็นคะแนนจากการบล็อก 1 เสิร์ฟเอส 1 ค่ะ และผลจากชัยชนะในแมตช์นี้นะคะก็ทำให้ทีมนองซี่ของน้องบีมนั้น ขยับขึ้นนำเป็นจ่าฝูงทันทีค่ะ เอาละค่ะ เราจะไม่พูดกันยาวนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะคะว่า แมตช์นี้นั้นทางผู้บรรยายฝรั่งเศส พูดถึงน้องบีมว่ายังไงบ้างค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะแอดขอคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะ และสำหรับท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตาม ก็อย่าลืมกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะ มาค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ช็อตแรกกันเลยนะคะ จังหวะนี้หยอดไปค่ะ เขาฟรีบอลข้ามมานะคะ ได้รุกเน้นๆจังหวะนี้เซตโค้งมาให้น้องบีมฟาดเต็มแรงโอ้โห สวยงามมากๆเลยค่ะ จังหวะนี้นะคะตีฉีกได้หนักเร็วแรงมากเลยเนี่ยทางฝั่งเขาดักได้แล้วนะ แต่ว่าด้วยความแรงของลูกเนี่ยบอลมันก็กระเด็นออกข้างสนามไปค่ะ คือกระเด็นไปไกลเลยนะคะไปหาผู้ชมเลย โดยช็อตนี้เนี่ยทางผู้บรรยายฝรั่งเศสเนี่ยเขาพูดว่า หมายเลข 16 พิมพิชยาก๊กรัมย์ ขณะขึ้นตีเธอก้าวเท้าเข้าหาบอลในจังหวะที่พอดี แล้วกระโดดขึ้นสูงก่อนจะฟาดเต็มแรง ลูกนี้ทะลุผ่านบล็อกของชมาเลียไปได้อย่างเด็ดขาด น้องซี่ได้แต้มขึ้นนำ4-1 เสียงเชียร์ในสนามดังขึ้นทันที ทุกคนหันไปยิ้มให้พิมพิชยา เพราะนี่คืออีกหนึ่งลูกที่แสดงให้เห็นถึงความมั่นใจ และพลังของหมายเลข 16 อย่างแท้จริง คารากาซี่ ตัวเซตของทีม ก็เริ่มเล่นได้อย่างมั่นใจมากขึ้น และจังหวะนี้เองที่ทำให้หัวเสาทุกคนของน้องซี่กล้าเปิดเกมรุกอย่างเต็มที่ จังหวะนี้ก็เรียกได้ว่าน้องบีมของเราคือสุดจริงนะคะ เล่นได้มั่นใจมาก จังหวะเข้าบอลคือแบบพอดีเป๊ะๆ แล้วดูความเร็วแรงของลูกสิคือแบบเร็วแรงมาก อย่างที่บอกนะคะว่าเขารับได้แล้วนะ แต่ว่าด้วยความแรงของลูกเนี่ย ก็ทำให้ลูกบอลนั้นมันกระเด็นออกไปไกลค่ะ ไปหาผู้ชมเลย ไม่สามารถเล่นต่อได้ค่ะ ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าทั้งสปีดบอลทั้งจังหวะเข้าตีเนี่ยลงตัวสุดๆค่ะ แล้วที่ชอบในช็อตนี้ก็คือน้องบีมไม่ได้มีแค่พลังตบที่เร็วแรงเท่านั้นนะคะ แต่ว่ามีการอ่านเกมที่ดีมากๆเลยค่ะ เลือกมุมเล่นให้หลุดมือบล็อกแบบเนียนๆเลย มาต่อกันที่ช็อตต่อไปค่ะช็อตนี้นะคะน้องบีมลอยขึ้นตีจาก 3 เมตรค่ะจังหวะนี้เจอบล็อกคู่4มือนะคะแต่ว่าน้องบีมของเราก็ตีฉีกหนีบล็อกได้อย่างสวยงามค่ะทำคะแนนให้ทีมได้สำเร็จเจอบล็อกคู่ก็ไม่กลัวค่ะโดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า เป็นการโจมตีที่สวยงามมากจากเส้น 3 เมตร บอลพุ่งแรงและแม่นสุดๆ ตอนนี้น้องซี่เก็บคะแนนเพิ่มได้ 3 แต้มติด ขึ้นนำ7-5 สร้างความได้เปรียบเล็กน้อยเหนือชามาเลีย บรรยากาศในสนามเริ่มคึกคัก แฟนๆของน้องซี่ส่งเสียงเชียร์กันดังสนั่น ทุกคนเริ่มสัมผัสได้ถึงโมเมนตัมที่กำลังไหลมาทางฝั่งน้องซี่แล้ว ลูกนี้ของน้องบีมของเราก็เป็นอีกลูกหนึ่งนะที่สวยจริงๆ ขึ้นตีจากเส้น 3 เมตรได้เร็วแรง แล้วก็แม่นสุดๆ คือจังหวะเท้ากับ speed การขึ้นเนี่ยมันพอดีมาก แล้วบอลที่ออกจากมือบีมเนี่ยคือเสียงดังปัก คือแบบดังสะใจเลยอะ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปค่ะ น้องบีมขึ้นฟาดเรียบร้อยค่ะ โดยจังหวะนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า พิมพิชยาขึ้นตีอย่างชาญฉลาด ตีอัดใส่บล็อกของชาเบเล่ บอลฉลับออกไปนอกสนาม กลายเป็นแต้มสำคัญให้กับน้องซี่ การเล่นลูกนี้จุดเด่นที่สุดคือการบล็อกที่แน่นมาก แต่พิมพิชยาอ่านเกมได้ดีจนหาช่องทำคะแนนสำเร็จ คือลูกนี้ของบีมเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าเล่นดีมากจริงๆ เห็นได้ชัดเลยนะคะว่าอ่านเกมขาดจริงๆ เหมือนอย่างที่ผู้บรรยายฝรั่งเศสพูดเลย คือบีมไม่ได้ตบแรง แต่เลือกมุมอัดมือบล็อกได้เฉียบมาก แบบนี้แหละค่ะคือความฉลาดของพิมพิชยา ที่เล่นบอลด้วยสมอง ไม่ได้พึ่งแต่พลัง คือทั้งจังหวะทั้งการตัดสินใจมันลงตัวไปหมดเลย แล้วถ้าดูดีๆนะคะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าบีมตอนนี้เนี่ยนิ่งขึ้นเยอะมาก ไม่รีบร้อนเล่นเป็นระบบ แล้วก็มั่นใจในตัวเองสุดๆ ลูกนี้ก็เลยออกมาสวยแบบนี้แหละค่ะ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปค่ะ ซึ่งเป็นช็อตในเซตที่2นะคะเสมอกันอยู่ 3 เท่าค่ะ ซึ่งเซตแรกนั้นเป็นน้องซี่เนี่ยที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-23 ค่ะ เขาเสิร์ฟมาบอลแรกไม่ดีนะคะน้องบีมต้องวิ่งไป under กลับหลังมาจังหวะนี้ฟาดเต็มแรงเลยค่ะ เรียบร้อยนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยทางผู้บรรยายพูดว่า นี่เป็นการโจมตีที่สวยงามจริงๆ ลูกบอลถูกยกขึ้นสูงและไกลมาก ทีมชมาลีแยเลือกที่จะปล่อยผ่านไม่ขึ้นบล็อก เพราะคิดว่าเธอคงไม่กล้าตี แต่สุดท้ายเธอกล้าและใส่แรงมาก จนคู่แข่งป้องกันไม่ได้เลย ตอนนี้สกอร์คือ 4-3 น้องซี่นำอยู่ และการเสิร์ฟต่อไปเป็นของพิมพิชยาก๊กรัมย์ ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าลูกนี้เนี่ยคือนอกจากจะชื่นชมตัวตีแล้วเนี่ยก็ต้องชื่นชมน้องบีมของเราด้วยนะคะ ต้องชื่นชมจังหวะต่อบอลของน้องบีมด้วยค่ะ เพราะว่าบอลแรกคือแบบปลิ้นไปไกลเลยนะ แต่ว่าน้องบีมของเราก็ยังวิ่งไป under บอลกลับหลังมาให้เพื่อนได้อย่างสวยงามทำให้เพื่อนร่วมทีมนั้นสามารถโจมตีต่อได้แบบพอดีเป๊ะเรียกได้ว่าช่วยสร้างโอกาสทองให้ทีมได้เต็มๆเลยค่ะ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปนะคะซึ่งเป็นจังหวะเสิร์ฟ ace ของน้องบีมค่ะ นี่เลยค่ะ น้องบีมก็เสิร์ฟจี้ไปที่ชาเบลนะคะ แล้วเธอก็รับพลาดไปค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่า การเสิร์ฟที่ดีอีกครั้งไปที่ชาเบล นี่เป็นการรับบอลพลาดครั้งที่ 2 ในท่าทางคล้ายๆกัน คิดว่าเธอคงจะเป็นเป้าหมายต่อไปของการเสิร์ฟ พิมพิชยาช่วยให้ทีมขึ้นนำ2แต้ม ตอนนี้สกอร์ 5-3 พิมพิชยาก๊กรัมย์ทำการเสิร์ฟได้ดี มาต่อกันที่ช็อตต่อไปนะคะ โดยช็อตนี้เนี่ยเป็นจังหวะการขึ้นบล็อกเดี่ยวๆของน้องบีมค่ะนี่เลยนะคะ เอาอยู่เลยนะคะทุกคน โดยช็อตนี้ผู้บรรยายพูดว่า ไม่ง่ายเลยสำหรับโมริยา การรับบอลถือว่าโอเค แต่ช้ามากและสูงมากทำให้เธออยู่ภายใต้ความกดดัน แต่ก็พยายามสร้างความมั่นใจด้วยการส่งบอลไปที่ตำแหน่งที่ 4 ที่ดีมาก แต่ผู้โจมตีของเธอกลับถูกคู่แข่งจับตา ขึ้นบล็อกทำให้โจมตีได้ยาก คือจังหวะนี้เนี่ยบล็อกกลางหลงไปแล้วนะคะ เหลือเพียงน้องบีมคนเดียวที่ขึ้นบล็อกเดี่ยวๆ แต่ว่าน้องบีมนั้นยืนตำแหน่งได้ดีค่ะ อ่านเกมไว และตัดบอลได้พอดีเป๊ะๆ เรียกได้ว่าเป็นจังหวะเด็ดที่ช่วยทีมหยุดการโจมตีของคู่แข่งได้อย่างสวยงามค่ะ และเซตที่ 2 นี้ก็เป็นทีมของน้องบีมนะคะที่คว้าชัยชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-18 ค่ะ มาต่อกันที่ช็อตต่อไปนะคะ โดยจังหวะนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่แรลลี่กันอย่างยาวนานเนี่ยเขาตีมาทีมของน้องบีมก็เหนียวนะคะ น้องบีมตีสวนกลับไปเขาก็ยังขุดไว้ได้ค่ะ แล้วเขาก็ฟาดสวนกลับมาเนี่ยก็ยังขุดไว้ได้ค่ะ แล้วก็ขึ้นตีสวนกลับไป เขาก็รับล้นข้ามมา และสุดท้ายก็เป็นน้องบีมของเราเนี่ยที่ตีทัดบล็อกออกไปอ่ะเขาก็พยายามที่จะแบบตามไปงัดบอลมาเล่นต่อแล้วนะ แต่ว่าไม่ได้ค่ะ โดยช็อตนี้ผู้บรรยายพูดว่า นี่แหละคือแรลลี่ที่สวยงามมาก ทีมน้องซี่เล่นกันด้วยความอดทน ใครอยู่ตำแหน่งดีก็ใส่เต็มที่ ใครไม่พร้อมก็เล่นต่อเนื่อง ไม่ทำผิดพลาด เชื่อใจเพื่อนร่วมทีมและ support กันเต็มที่ และสุดท้ายพิมพิชยาก๊กรัมย์ก็ขึ้นตบในจังหวะสุดท้ายทำคะแนนได้อย่างสวยงาม เรียกได้ว่าเป็นการปิดจังหวะแรลลี่นี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายก็ชื่นชมเลยนะคะว่าทีมน้องซี่ของน้องบีมนั้น เล่นกันได้ยอดเยี่ยมจริงๆเนี่ยทั้งการอดทนในการต่อบอลเล่นเป็นระบบ และช่วยกันสนับสนุนทีม เรียกว่าทุกคนเนี่ยทำหน้าที่ของตัวเองได้เต็มที่ จนสุดท้ายเนี่ยก็ได้คะแนนสวยๆจากน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมย์ของเราค่ะ และในจังหวะต่อมานะคะก็เป็นจังหวะแรลลี่จังหวะหนึ่งเนี่ยที่จบด้วยน้องบีมของเราอย่างสวยงามค่ะนี่เลยนะคะเขาฟาดมาติดบล็อกยังรองไม่ได้หล่นฟาดสวนกลับไปเขาก็ยังเหนียวค่ะ เขาหยอดมาน้องซี่ก็ยังรองไว้ได้นะคะแล้วก็เป็นน้องบีมของเราเนี่ยค่ะที่ตีทะลุบล็อกลงไปอย่างสวยงามค่ะ โดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าตอนนี้สกอร์ 17-12 น้องซี่ขึ้นนำชาบาริยาอยู่ 5 คะแนน เกมยังเข้มข้นสุดๆ ชาเบลดูจะอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากทำให้โดนบล็อกไป1ครั้ง โอ้ ซองเกดูพยายามทำคะแนนแต่ก็ยังไม่ผ่านแนวรับคู่แข่งและนี่คือความยอดเยี่ยมของอันเยสที่ป้องกันลูกได้อย่างเฉียบขาดพิมพิชยาขึ้นตบลูกเฉียงแบบแม่นยำทำให้น้องซี่ขึ้นนำเป็น 6 คะแนนตอนนี้สกอร์ 18-12 และในจังหวะต่อมานะคะจังหวะนี้เป็นจังหวะที่แอดภูมิใจนำเสนอมากๆเลยค่ะเพราะว่าจังหวะนี้เนี่ยน้องบีมเอาตัวรอดได้เก่งมากๆเลยจังหวะขึ้นตีจาก3เมตรกลางจังหวะนี้ของน้องบีมนะคะเจอบล็อก3คน6มือแต่ว่าน้องบีมก็ยังเอาตัวรอดได้ค่ะโดยช็อตนี้เนี่ยผู้บรรยายพูดว่าการรับบอลยังดีต่อเนื่องมีการส่งบอลไปให้พิมพิชยาสั้นๆที่กลางสนามการโจมตีจากเส้น3เมตรยังทำได้ดีมากเข้าทำเร็วและผ่านแนวรับได้อย่างสวยงามไม่ว่าจะเป็นจากทางด้านพิมพิชยาก๊กรัมหรือทางโรบินสันก็ทำได้ดีเหมือนกันและสุดท้ายนะคะในเซตที่3นี้ก็เป็นทีมน้องซี่ของน้องบีมค่ะที่เอาชนะไปได้ด้วยสกอร์ 25-20 ปิดแมตช์นี้ไปเลยค่ะ และนี่ก็เป็นแปลคำบรรยายของผู้บรรยายฝรั่งเศสที่ได้มีการพูดถึงน้องบีมพิมพิชยาก๊กรัมสาวไทยหนึ่งเดียวในลีกฝรั่งเศสค่ะ ถ้าเกิดว่าผิดพลาดประการใดเนี่ยแอดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนพอได้ฟังแล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างได้เลยค่ะและในส่วนของแมตช์ต่อไปของน้องบีมนะคะเดี๋ยวแอดก็จะมาแปลคำบรรยายของผู้บรรยายฝรั่งเศสให้ทุกท่านได้ฟังกันอย่างต่อเนื่องค่ะใครที่ชอบคอนเทนต์ในแบบนี้ก็กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ได้เลยนะคะเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องค่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบไว้พบเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ